บาทก็เอาพี่น้องก็เอาไป นะก็ซื้อไปแล้วไปปั่นเอาเองนะ หรือไปหาพืชผักที่ท่านชอบอะนะที่พี่น้องจะหาได้ที่บ้านนะปั่นใส่เลยนะ พี่น้องก็ไปหา ผักที่บ้านปั่นใส่แต่จะมีชนิดไหนชนิดไหนหรือที่ตลาดที่พอหาได้ที่ ท่านชอบทานหรือดูแล้วมันก็ไร้สารพิษดี หรือจะ มีสารพิษก็เอามาแช่ถ่าน <laughs> เอามาแช่ถ่าน นะ 1-5 ก้อนต่อน้ำสัก 10-20 ลิตรเนี่ยแช่สัก20 นาทีขึ้นไปมาถอนพิษเอา นะก็ได้ นะไปหาพืชผักเอาที่บ้านนะก็ปั่นใส่ได้ใส่เปรี้ยวนิดหน่อยใส่เกลือนิดหน่อยเสร็จแล้วจบแล้ว พี่น้องก็ได้ผักปั่นเพื่อสุขภาพแล้วนะไปทำเอาเองได้ นะหรือบางท่านก็จะถูกกับแบบต้มเราก็ต้มพืชแข็งแรง อาจารย์ก็ให้ต้มพืชแข็งแรง นะ11 ชนิดหรือมากกว่า11 ชนิดนะต้มเลย นะต้มใส่น้ำเดือดสัก 10-20 นาทีก็ได้หัวยาออกมาแล้วหัวสมุนไพรออกมาแล้ว บางท่านก็จะถูกกับแบบ ต้มก็เอาหัวเชื้อแบบต้มนั่นแหละไปกินหรือว่าไปทำเป็นน้ำผักปั่นได้ พี่น้องก็เอาหัวเชื้อนี้ไปทำน้ำผักปั่นได้เช่นเดียวกัน นะเหมือนกับหัวเชื้อแบบสดนั่นแหละหัวเชื้อแบบสุกหัวเชื้อแบบสดก็ไปทำได้ที่นี่ก็ต้มนี่ก็ ต้ม นอกจากพืช11ชนิดแล้วอาจารย์ก็ ให้ต้มเพิ่มไปเป็น12 13ไปมีอะไรอย่างอื่นต้มใส่ไปได้เลย นะต้มหลายอย่างใส่ไปด้วยกัน นะอย่างเป้าใหญ่นี่ก็ให้ต้มเป้าใหญ่ใส่ไปด้วย นะถ้ามีเวลาเก็บมายาลาบก็เก็บมายาลาบใส่ไปด้วยนะมันมีฤทธิ์เยอะเป้าใหญ่นี่นะ เป้าเนี่ย ญี่ปุ่นเขาจดเป้าน้อยไป เป้าน้อยนี่เป่าโซดอน ก็ไปทำเป็นเป่าโซดอนยาแก้โรคกระเพาะ เป้านี่คนโบราณก็ใช้มานานญี่ปุ่นจดเป้าน้อยไปนะแล้วไปไม่เป็นไรเราก็เอาเป้าใหญ่ก็ได้เป้าใหญ่ก็คุณภาพดีคนไทยใช้มาตั้งนานแต่ญี่ปุ่นทำไมมองไม่เห็นเป้าใหญ่ไปเห็นเป้าน้อยเขาเอาแล้วแต่เขา <laughs> ของเราเป้าใหญ่ สมัยก่อนเขามาอบมั่งนะเอามาต้มดื่ม นะเขาแก้โรคกระเพาะได้ดีนะ แก้โรคกระเพาะอาหารได้ดีแก้ปวดเมื่อยเนื้อตัวได้ดี มีพี่น้องที่เอาไปใช้แล้วก็โอ้นะมีพี่น้องที่ทำอาชีพนวดแล้วปรากฏว่าเอาน้ำต้มเป้านะไปทานให้ลูกค้าทานลูกค้าหายปวดเมื่อยได้ดีแม่มาสั่งซื้อทำไม่ทันเชียวนะก็ปลูกไว้สิปลูกแล้วก็เอาไปต้มทำมาบ้างก็ได้ ยิ่งเป้าเนี่ยนะผสมหลายๆอย่างสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่ายาชุม ยาสมัยก่อนแล้วเขาใส่พืชหลายๆอย่าง นะใส่เป้าใส่ตะไคร้เข้าไปได้นะใส่มายาราบมายาราบเดี๋ยวแก้อักเสบได้ดีนะ มายาราบแก้อักเสบได้ดีจะบอกให้แก้พวกอักเสบทั้งหลายนะปวดบวมแดงร้อนเป็นตุ่มเป็นน้องเป็นอะไรต่างๆนะติดเชื้อต่างๆนั่นแหละ มายาราบเนี่ยใช้ทุกส่วนเลยทั้งรากทั้งต้นทั้งทุกส่วนนั่นแหละ ทั้งใบทั้งอะไรทุกส่วนเลยมายาราบเนี่ยเอาไปต้มก็เป็นยา เป็นยาแก้อักเสบได้ดีเป็นยาช่วยนอนหลับเป็นยา ช่วย เจริญอาหารนะ รากหญ้าคาอย่างนี้ก็ใช้ได้ดีนะพวกนี้ขับปัสสาวะดีลดความดันดีใครมีพวกนี้ก็โอ้ต้มใส่ไปเถอะนะใบเตยรากใบเตยย่านางอะไรต่างๆนี่เถาย่านางก็เป็นยาทั้งนั้นแหละต้มไปกับพืชแข็งแรง11ชนิดหรือมากกว่า11ชนิดนั่นนะ ต้มไปเลยก็จะได้เป็นหัวยาใช้ยารวมเลยนะคนโบราณนี่ใช้ยารวมเลยนะ เพราะว่ายาแต่ละตัวก็มีธาตุเสริมหนุนกันแตกต่างกันแล้วมันจะทำให้ดีอ่ะนะทำให้ดีบางทีไม่มีเวลาทำผักปั่นเนี่ยเอานี่นะน้ำต้มสมุนไพรนี่แหละไปทานเลยนะไปทำเองที่บ้านก็ได้ไปหาเอาที่บ้านมีอะไรบ้างก็ทำต้มไปทานไปนะทำเองที่บ้านก็ได้เรียนรู้ลิ้นร้อนลิ้นเย็นกับผสมไปสิขมิ้นขิงข่าตะไคร้ลิ้นร้อนลิ้นเย็นกับผสมกันให้ได้สัดส่วนที่รู้สึกสบายคิดอะไรไม่ออกสัดส่วน7 ต่อ 3ไปก่อนมันเป็นค่าเฉลี่ยที่ถูกกับคนทั่วไปนะอย่างนี้เป็นต้นก็ไปต้มเป็นสมุนไพรดื่มได้ นะจะมาทำเป็นหัวเชื้อน้ำผักปั่นก็ได้น้ำต้มสมุนไพรนี่แหละก็มาเป็นหัวเชื้อน้ำผักปั่นได้น้ำต้มพืชแข็งแรง น้ำต้มพืชแข็งแรงนะก็มาทำเป็นหัวเชื้อน้ำผักปั่นได้ นะอ้าวอะไรไปเป้ามัดมาอย่างเงี้ยแปลว่าอะไรมัดขายเหรอ มัดขายด้วยเหรอ ขายเท่าไหร่ล่ะ โอ้ยระวังนะมัดขายมันยังไม่พอขายนะ <laughs> เอามาต้ม <laughs> ใบเป้านี่หอมเชียวโอ้โหมันอยู่ใกล้ๆนี่ก็หอมเลยใบเป้าใบเป้าหอมหอมจริง นะเขาบำรุงหัวใจด้วยหอมหอมเงี้ยบำรุงหัวใจดีบำรุงปอดบำรุงหัวใจดีเขาบำรุงร่างกายดี นะเนี่ยใบเป้าพืชสมุนไพรไทย พืชแข็งแรงในประเทศไทยมีหลายอย่างนะ ต้มแล้วก็มาดื่มได้สบายดื่มบำรุงร่างกายของเรานะปรับสมดุลในชีวิตเรานะ ก็จะถ้าไม่มีเวลาที่จะไปทำน้ำผักปั่นก็ต้มสมุนไพรดื่มไปเลยหรือว่าทำสมุนไพรสดดื่มไปเลยนะสมุนไพรสดก็ดื่มได้นะสมุนไพรสดก็ทำดื่มไปได้เลย นะ หรือถ้ามีเวลาที่จะทำน้ำผักปั่นก็เอาผักมาปั่นใส่กับหัวพืชหัวเชื้อพืชแข็งแรง นะเป็นหัวยา <laughs> หัวยา เป็นหัวยาพืชแข็งแรงนะหัวเชื้อหัวยาพืชแข็งแรงก็เอามาเลยเอามาปั่นเลยนะเอาหัวเชื้อพืชแข็งแรงนี่ไปปั่นใส่กล้วยใส่มะละกอสุกดิบก็ว่าไปนะใส่พืชอื่นๆที่เราทานได้ง่ายนั่นแหละจะเป็นบัวบกผักบุ้งจะเป็นอะไรเคลเป็นอะไรใครชอบกินอะไรสลัดก็ว่าไปหรือจะพืชแข็งแรงต่างๆก็ปั่นใส่เลยนะเรากินอะไรนะชอบอะไรกินเข้าไปปั่นเข้าไปนะก็ทำให้ทานผักได้ง่ายขึ้น ใส่เปรี้ยวนิดหน่อยใส่เกลือนิดหน่อยเป็นยาชั้นดีเลยนะนี่เราก็ทำหัวเชื้อไว้ให้พี่น้องเอาหัวเชื้อไปนะซื้อผักไปนะหาผักไปหาผักที่นี่ไปก็พอมีบ้างแต่ไม่เยอะนักนะเขาก็จะทำชุดละ10 บาทก็มีนะก็เอาไปปั่นใส่ด้วยกันได้หรือพี่น้องไปหาผักเอาที่บ้านนั่นแหละนะที่ตลาดที่บ้านที่ไหนที่ไหนเอาที่หาได้ก็ไปหาผักอื่นใส่เข้าไปอีกมันก็ได้แล้วนะได้แล้วพืชแข็งแรงคนกินแข็งแรงได้น้ำผักปั่นแล้ว นะอย่างนี้เป็นต้นนะหรือไปทำเป็นกับข้าวนะพืชแข็งแรงเนี่ยไปทำเป็นกับข้าวได้หลายอย่างนะทำเป็นกับข้าวได้หลายอย่าง นะไปทำเป็นกับข้าวได้ นะ บางทีมันไม่พอกันก็นะแบ่งๆกันนะถ้ามันไม่พอกันเราก็แบ่งๆกัน นะการแบ่งปันทำให้แข็งแรงอายุยืนนะพระพุทธเจ้าตรัส เป็นพลังกุศลนะการแบ่งปันทำให้แข็งแรงอายุยืนมันไม่พอกันเราก็แบ่งๆกันเช่นสมมติมันมี5 ขวดคนมา 5 คนก็แบ่งกันคนละขวดนะอย่างนี้เป็นต้นก็แบ่งกันคนละขวดก็ทำให้แข็งแรงอายุยืนจะมีฤทธิ์เยอะเราแบ่งกันแบ่งปันกันมีน้ำใจให้กันนะในมนาปทายีสูตรพระพุทธเจ้าตรัสเลยผู้ให้ของดีย่อมได้ของดีและจะได้ความแข็งแรงอายุยืนด้วยท่านตรัสไว้อย่างนั้น ถ้ามันมี5 ขวดแล้วคนต้องการ5 คนคนหนึ่งมาเอาไปเลย5 ขวดนี่ฤทธิ์มันจะน้อยนะไปกินแล้วฤทธิ์มันจะน้อยลงมัน ฤทธิ์น้อยมันมีวิบากร้ายด้วยมันจะมีโรคมากอายุสั้น แต่พอเราได้ไปขวดเดียวนะเรากินนะมันจะมีฤทธิ์มากกว่า5 ขวดอีก นะถ้าเราแบ่งปันนะมีฤทธิ์มากกว่า5 ขวดอีกเพราะพลังแบ่งปันนะเป็นกุศลที่ใหญ่ที่สุด กุศลที่ใหญ่ที่สุด นะแต่ใครมี5 ขวดเอาคนเดียวเลย5 ขวดไม่แบ่งใครเลยฤทธิ์มันจะ น้อยกว่าขวดนึงอีก <laughs> น้อยกว่า5 ขวดน้อยกว่าขวดนึงน้อยกว่าครึ่งขวดน้อยกว่าเสี้ยวขวดอีกฤทธิ์มันจะน้อย แต่ถ้าเรามีน้อยแล้วเราก็แบ่งกัน มีน้อยก็แบ่งตามน้อยมีมากแบ่งกันตามมากมีน้อยแบ่งกันตามน้อยโอ้โหสมมติมี5 ขวดเราแบ่งกันคนละขวดอ้าวฤทธิ์เขาจะเยอะกว่า5 ขวดอีกเพราะว่าพลังแบ่งปันนั่นแหละที่ทำให้ฤทธิ์เยอะ จริงๆฤทธิ์เขาจะเยอะเลยนะ พลังแบ่งปันนะทำให้มันมีฤทธิ์เยอะในการดูแลสุขภาพพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้น นะยิ่งใหญ่นะพลังแบ่งปันยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลย นะผู้ให้ของดีย่อมได้ของดีในมนาปทายีสูตรนะพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้นย่อมมีอายุยืนแข็งแรงอายุยืนด้วยโรคภัยไข้เจ็บน้อยแข็งแรงอายุยืนนั่นคือสิ่งที่ดีต่อชีวิตนะเป็นพลังกุศลยิ่งใหญ่ นะมันมีน้อยแบ่งกันตามน้อยมีมากแบ่งกันตามมากตามสมควรนะมีกันเท่าไหร่เราก็แบ่งกันไปตามสมควรที่แบ่งกันได้นะอย่างนี้เป็นต้น นะอันนี้จะทำให้แข็งแรงอายุยืนนะเอาละนะวันนี้เวลาโอ้เที่ยงกว่าแล้วนะเวลาหมดแล้วนะ ก็อ้าวท้ายนี้ก็เป็นกำลังใจนะให้กับพี่น้องทุกท่านนะได้ประสบความสำเร็จ ในการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์นะให้ได้สุขแท้ดีแท้ ไปเป็นลำดับลำดับกันทุกท่าน สาธุ